สวัสดีผู้ชม นี่วันนี้จะใช้ ไก่สะโพกแล่เอาแต่เนื้อ ถั่วฝักยาวหั่นละ นี่พริกหยวก แล้วผัด พริกขี้หนูกัน ตอนนี้เจียวกระเทียมก่อน ผัดแบบผัดกะเพราอะแต่จะใช้ใส่โหระพานะ ผัดกระเทียมให้หอมก่อน ข้าวง่ายๆก็จะใช้มีหนวด ผัดถั่วฝักยาวใส่ไก่ ใส่พริกหยวก ใส่โหระพา ก็เหมือนผัดกะเพราแหละ แต่จะใช้ไม่ได้ใช้กะเพราใช้โหระพา เนี่ยกระเทียมหอมแล้วนี่พริกขี้หนูก็กระเทียมที่จะใช้ตำนะ ผัดพริกให้หอม เนี่ยจะใช้ใส่ไก่ไปเลย ตอนนี้พริก หอมดีแล้ว ไก่ สะโพกไก่ตะไคร้แล่แต่เนื้อ ใส่ไปเลย ใส่ซีอิ๊วไปหน่อยเวลาใส่ไก่จะได้หอม เฮ้ย เฮ้ย ถูกไม่ได้ท่านผู้ชม เนี่ย สะโพกไก่ตาชัยมาแล่ ก็จะเนื้อ ใส่น้ำปลาหน่อย ผัดไก่ให้สุกก่อน เดี๋ยวผัดไก่ ท่านผู้ชม ตอนนี้ไก่สุกแล้ว ได้ใช้ใส่พริกหยวกไปก่อน ฉุนดีจังเลย นี่หอมหัวใหญ่ จะใช้ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำตาลทรายแล้วก็ ผงปรุงรสนิดหน่อย นี่ผงชูรส โอ้ย ฉุนดีจังเลยผู้ชมเลย ผัดให้มันเข้ากันให้ดีก่อน จะใช้เหยาะซีอิ๊วหน่อย เดี๋ยวตอนนี้ก็ใช้ใส่ถั่วฝักยาวไปเลย โอ้โห น่ากินมากเลย ผัดไก่ใส่พริกหยวกใส่ถั่วฝักยาว เหมือนกับผัดกะเพราแหละ แต่ตาชัยไม่ใช้กะเพรา เดี๋ยวตาชัยใช้โหระพา อันนี้ตาชัยใส่น้ำมันหอยเลยนะ โอ้โห หอมกรุ่นขึ้นมาเลยท่านผู้ชมไหม มาเสร็จเรียบร้อย นี่โหระพา ใส่ไปเลย ไหม น่ากินทีเดียวเชียวกับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ ผัดกะเพรา ไม่ใช่ผัดกะเพรา ผัดโหระพา ไก่ใส่ถั่วฝักยาว ใส่พริกอ่อน ใส่หอมหัวใหญ่ นี่เสร็จแล้วท่านผู้ชม ปิดไฟ ผัดไก่ใส่ถั่วฝักยาว ใส่พริกอ่อน ใส่หมึก หอมหัวใหญ่ ใส่โหระพา กับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ อร่อยแน่นอน นี่เดี๋ยวตาชัยตักใส่จานให้ นี่ท่านผู้ชม เสร็จแล้ว ผัดไก่ใส่ถั่วฝักยาว ใส่หอมหัวใหญ่ ใส่พริกหยวก กับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ อร่อยอีกแล้ว กินกับไข่ดาว ตาชัยทอดไข่ดาวไว้แล้ว แล้วไปทำกินกันดู ไม่ยากเลยกับข้าว กดติดตามให้ตาชัยมีหนวดด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ตาชัยมีหนวดด้วย กับข้าวง่ายๆกับตาชัยมีหนวดอร่อยทุกจาน ไปทำกินกันดู ขอบคุณครับ